แป๊บเดียวก็ฮอดสารวันแล้วทุกคนเบิ่งเด้อสิจี้ให้เบิ่ง เพราะว่าอยู่เขตชายแดนเลยนะแถวนี้นี่เป็นแถวสารวันแล้วนี่แถวนี้ไปดิโอ้
ไปทำงานอยู่ไทย
ถือว่าการไปไทยนี่ก็เป็นทางออกทางหนึ่งเนาะที่เฮ็ดให้มีครอบครัวมีอยู่มีกิน โอ้หลังนี้ก็รู้สึกว่าหรูคือกันอันนี้ก็ฮะ อันนี้ก็ไปไทย อันนี้เด้
ซื้อเตยคือกัน
ชื่อหยังเกาะ ชื่อโต้ย โอ้โหรอบ่
บ้าน
รอบ่
ไปอันนั้นเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
เห็นบ่รอบ่
รอ
เห็นบ่ชื่อโต้ยตั้งรอบอกว่า โอ
ปอ้
บ่แม่นมันเป็นมันตายภาคว่ะ
ตายห่า
อ๋อตายห่า
เหมือนเรียงเรือนาง จูสางอารมณ์กลางโรมเพื่อน
สบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะ
สบายดี
มื้อนี้นี่
สบายดีเด้อพี่น้อง
มื้อนี้เฮาสิให้เบาหน่อยทุกคนพาเลาะทั่วบ้านเนาะเพราะว่าเฮาบ่มีโอกาสได้มาถ่ายทุกคนได้เบิ่งจักเทื่อว่าบ้านเบาหน่อยสิมีหยังแหน่เนาะ ซึ่งว่าตอนนี้เฮาก็ได้อยู่บริเวณท่าเนาะหน่อยเนาะ
แม่นอันนี้จะแม่นท่าเรือ
นี่
ท่าเรือ
ท่าเรือ
แม่น
ตอนนั้นคือว่าเห็นมาเขาเจ้าก็ได้มาถ่ายคลิปมาอยู่บ่นี้เนาะได้มาเทปูน
แม่นอันนี้แม่น
กะ
คนอยู่หมู่บ้านร่วมแรงร่วมใจกันสร้างนะ
โอ
แต่ว่างบประมาณนี่แม่น
้
จาก FC ฝั่งไทยเนาะ FC ครอบครัวอินดี้นั่นแหละเพิ่นสมทบ
อ๋อ แล้วกันน่ะนะเฮ็ดขัวแต่ละเทื่อเด้อซั่น
สร้าง การเฮ็ดครัวแต่ละเทื่อแม่นบุคคล แต่ละเรือนนั่นน่ะบ่ได้รวมกัน เป็นมันสิเป็นครัวส่วนบุคคล ถ้าเป็น
ขัวส่วนบุคคล
แม่น บ่แม่นครัวส่วนรวมเขาเจ้าเฮ็ดแล้วเขาเจ้าก็เก็บเงินนะ
อ้าว อ๋อเฮ็ดแล้วก็เก็บเงินเนาะ
แม่น
กะ
บ่แม่นสิได้เที่ยวฟรีเดะ
เบิ่งว่าครอบครัวใดที่เฮ็ดแม่นบ่
แม่น
แต่ว่า
สมมุติว่าครอบครัว เพิ่นรวมกันเป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งมี8ครอบครัวประมาณนี้เพิ่นก็จะ เก็บเงินกัน
ผู้ละ
ก็หลายล้านอยู่เดะแหละ
ลาเที่ยวบ่อันรถจักรคันหนึ่งขี่ข้ามน่ะ
มาสร้าง อ๋อค่าขี่ข้ามน่ะแม่นรถจักรคันละ5,000คนย่างหั้นคันละ2,000กีบ
ก็สิ รถหยังเกาะ
คนย่าง
คนย่างคนละ 2,000 กีบข้ามไปข้ามมาแม่นบ่
แม่นย่างข้ามไปข้ามมานี่
โอ้ ก็ดีอย่างหนึงเนาะดีกว่าอันน่ะนั่นเนาะเพราะว่ามันยังบ่มีขัวข้ามเทื่อยังบ่ทันสะดวกสบายเทื่อ
แม่น
นี่
ก็เฮ็ดครัวไม้ไผ่นั่นแหละข้ามชั่วคราว
แต่ว่าเขาเจ้าใช้เวลาโดนปานใดเฮ็ดขัวแต่ละเทื่อ
ประมาณ 3 อาทิตย์
เฮ้ยคือบ่แล้วไวแท้
3 อาทิตย์นี่แหละแล้วไวเฮ็ด
เขาเจ้าเฮ็ดขัวไม้ไผ่แม่นบ่
แม่น
แล้วไม้แต่ละเทื่อเขาไปเอาที่ไส
ไปตัดเอาอยู่ภูอยู่ดง
อ๋อ
เพราะว่าไม้อยู่ดงอยู่ภูเนี่ยมันสิลำใหญ่ แล้วก็ลำยาวแน่
แล้วก็หลายแม่นบ่
แม่น
ว่ามันใกล้สิหมดแล้ววะ
แต่ว่ามันก็ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ใกล้สิเฮ้ย มันก็ใหญ่ใหญ่
มันก็ออกอยู่แต่ก็บ่ฮู้เพราะว่า
2 ปีเนาะมันจังสิ
มันไหม้ออกมาอยู่แต่ว่าคนก็หาหน่อกินคือกันหั้นน่ะ
แม่นแม่น
อันนี้ก็
เริ่มหายาก
นั่นแหละ
ไม้ไผ่
รู้สึกว่ามันน่าจะเริ่มหายากแน่ละ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิหมดยามใดเพราะว่าแต่ละปีแต่ละปีก็ไม้ก็กุ้มแต่ปีกุ้มแต่นะ จักเดือนประมาณจักเดือนหนึ่ง
ประมาณได้ว่า 6 เดือน
โอ้
ประมาณ 6 เดือนนี่แหละ
แต่
เพราะว่าเขาเริ่มสร้างเดือน 2แล้วก็มาฮอดเดือน 6นี่แหละ
คนที่ข้ามไปข้ามมาอยู่นี่มีจักบ้าน
ประมาณห้าหมู่บ้านนี่แหละ
ห้าหมู่บ้านเนาะ
แม่นแต่ในนี้หันประมาณมีแต่หนึ่งสองประมาณสามหมู่บ้านนี่แหละ
แล้วสิข้ามไปข้ามมาก็มีแต่จุดเดียวนี่แม่นบ่
แม่น
ก็ยังดีเนาะบ้านเบาหน่อยอยู่ติดนี่
สามหมู่บ้านแล้วก็ห่างไปอีกก็มี
มีอีก
ขัวคือกัน
อืม
ห่างไปประมาณ5 กิโลนี่แหละ
เขาเจ้าสิเฮ็ดขัวทางนั้นพุ่นพร้อม
แม่นแต่ขัวทางนั้นสิเป็นขัวแบบเมืองคงเซโดนหั้นนะแต่ส่วนมากเขาเจ้าสิไปปากเซเขาเจ้าสิมาข้ามนี้ เมืองคงเซโดนเขาเจ้าสิไปปากเซ
แต่ว่าอยู่นี่นี่นะทุกคนสังเกตถึงเบิ่งในแผนที่นี่น่าจะประมาณแถวเฮือกายแถวเฮือแดงไว้นิดนึงว่ามันสิฮอดสาละวันหรือว่าแถวใด
แม่น
แม่นบ่
นี่ดินี่แนมไปก็เห็นเพื่อแรงกับแม่นสารวัตร
แป๊บเดียวก็ฮอดสาละวันแล้วทุกคนเบิ่งเด้อสิจี้ให้เบิ่งเพราะว่าอยู่เขตชายแดนเลยนะแถวนี้นี่ไปแถวสาละวันแล้วนี่แถวนี้แถวนี้ไปดิทางนั้นพุ่น
เห็นว่าเฮือแดงหั่นสารวัตรนะ
แม่น
แม่นจำภาษา
<laughs> เพราะว่าอยู่นี่เนี่ยแบบว่าเบิ่งในแผนที่สิแบบว่าอยู่กลมๆแล้วก็ติดๆชายแดนเลยเนาะเห็นเส้นขีดผ่านเลย
ชายแดน
นี่แถวนี้ก็งามอยู่ได้ทุกคนวิวนะไปวันนี้เราสิไปย่างบ้านนำกันว่าสิเป็นยังไงซึ่งว่าหมู่บ้าน
ผู้สอบผู้สาว
แม่น
ไอ้ตุ้ยได้แนะจักหน่อยเนาะ
ก็ยังว่าหั่นละบ่
เพราะว่าผู้สอบผู้สาวเขาจะไปไทยเบิด
แม่นบ่คนน่ะนะคนวัยหนุ่มนี่แหละแม่นส่วนหลายบ่ค่อยเห็นมีเห็นแต่สุกกับหน่อยนี่แหละแล้วก็อาแล้วก็
หนุ่มตี
ตีบ
วัยรุ่นอยู่บ้าน
ส่วนหลายก็สิมีเด็กน้อยกับอันน่ะผู้เฒ่าเนาะเป็นวัยแรงงานเขาเจ้าสิไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยทั้งหมดเลยหน่อยเคยคิดอยากไปบ่ตะกี้
ไปหั่นแหละอยากไปเพราะว่าอ้ายเอื้อยก็อยู่ไทยเบิดเนาะตอนบ่ได้เฮ็ด YouTube
อืม
ก็ตั้งใจหั่นแหละว่า อ่าๆว่าสิไปถาใหญ่ก่อนอะนะ <laughs> ประมาณ17
โอ้
18ว่าสิไปนั่นแหละแต่ว่าก็บ่ได้ไปตอนนั้น
ตอนนั้นยัง15อยู่ว่ะ <laughs>
เฮ้ยตอนนั้นเท่าไหร่วะตอนนั้นประมาณ17นี่แหละ
เดี๋ยวอันนี้ก่อน
ออกโรงเรียนมา
โอเค ซึ่งอันนี้ก็สิเป็นวัดเนาะทุกคนเนาะเป็นวัดแห่งเดียวแล้วก็ทางเส้นนี้ไปใส่ไปบ้านไหนอย่างได้เนี่ย
ทางเส้นนี้จะไปบ้านห้างแห้ง
หางแห้ง
เมืองคงเซโดน
มี
แม่น
โอ้เมืองคงก็ได้เนาะสารวันเลยได้เนาะ
แม่นสาละวันทางไปสาละวันเดี๋ยวนี้
<laughs> แต่ว่าบ้านคนมันก็บ่หลายปานใดติบ่หลายบ่
ก็บ่หลายไปนี่ประมาณ3บ้าน
มีประมาณ3บ้านแต่ว่าเส้นทางเส้นสร้างเส้นนี้สามารถออกเส้นใหญ่ได้บ่
3 บ้าน 4บ้าน ได้คือกันแต่ก็ต้องไปข้ามน้ำ
ต้องได้ข้ามน้ำคือเก่า
แม่น <laughs> ทางเส้นนี้ถือว่าต้องได้ข้ามน้ำจั่งฮอดทางใหญ่หั้นนะ
อันนี้เป็นวัดแห่งเดียวของอันนี้เนาะแต่ว่าบ้านอื่นก็มีวัดบ่
มีคือกันมีทุกบ้าน
โอ้มีทุกบ้านเนาะถือว่าศาสนาพุทธเฮาก็เข่งอยู่เนาะอันนี้ก็ <laughs> บ้านใดบ้านใดก็มีจุดหนึ่งจุดหนึ่ง
ต้องมีทุกบ้านและบัตร
อันนี้ก็คือที่ตั้งแต่น้อยก็เห็นแล้วติบ่หรือว่าหาก็มาสร้างช่วงใหญ่พี่
เห็นแต่น้อยพู้นแหละนี่ซิม
ซิมนี้เห็นแต่น้อยเนาะ
ตัวนี้นี่หากะสร้าง
ตัวนี้หาก็สร้างใหม่
ตอนประมาณตอนยังน้อยหั้นแหละ
แสดงว่าเห็
ได้บ่ประมาณ10กว่าปี
นตอนสร้างอยู่
แม่น
ซิม
ก็เคยมาเทพื้นเทหยัง
หมู่นี่ โอ
คนดิ้นใส่อีกหั้นนะ
มารับจ้างเขา
มาช่วยกัน
มาช่วยโอ้มีมาช่วยอีก
มาช่วย คนในบ้านเขาจะร่วมกันหั้นนะ
<laughs>
บ่ได้จ้างดอกมีแต่เอิ้นเด็กน้อยวัยรุ่นนี่แหละ
นี่เนาะ เดี๋ยวนี้นี่ก็รู้สึกว่าบ้านนี้เนาะได้อยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเซโดนเนาะก็ค่อนข้างว่ามีเฮือนแบบงามๆอยู่เด้นี่ตัวอย่างเฮือนหลังนี้นี่
มาขนดินใส่ มีหลังเดียว <laughs>
อันนี้หลังนี้แม่นเพิ่นบ่แม่นมีลูกมีหลานไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยพุ่นบ่
แม่นเพิ่นน่ะเจ้าของเรือน
ค่อยๆย่างแหน่
เจ้าของบ้านเพิ่นไปทำงานอยู่ไทย
โอ้ส่วนหลายสิเป็นอันนี้เนาะแต่ว่าคนที่อยู่เดี๋ยวนี้มีแบบทางใดมีแต่พ่อแม่
แม่ พ่อแม่
นี่แหละเนาะเป็นผลดีอย่างหนึ่งที่ว่าคนที่ไปเที่ยวบ่แม่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยเนาะก็สิสามารถส่งเงินให้พ่อให้แม่มาแล้วก็
แม่ เพิ่นก็บ่ค่อยได้มา
จนสามารถสร้างหอสร้างเรือนได้แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ยังอยู่ไทยอยู่คือเก่าแม่นบ่
บ่ได้มาอยู่บ้าน ยังอยู่ไทยอยู่เฮ็ดเวียกอยู่ไทย
แล้วเพิ่นก็ส่งเงินมาเลยเนาะอันนี้
แต่พ่อกับแม่ ส่งเงินมาให้พ่อให้แม่
ก็เป็นรายได้อย่างหนึ่งที่ว่าตามเอื้อยทิพย์เว้าแหละคนส่วนใหญ่สิไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยหั้นน่ะ
คนส่วนใหญ่ แม่นอยู่บ้านเราหั้น
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยแล้วก็มีเงินมีหยังมาเข้ามาที่จริงแต่ละเฮือนก็มีอันวัยหนุ่มอยู่ดอกเนาะ
แม่นนี่เด้เรือนน้องติ๊บ
<laughs> เฮือนผู้สาว
เรือนผู้สาว
<laughs> ผู้สาวสองคน
ผู้สาวต่างหลังเหลือสองคนนั่น
<laughs> อันนี้ทุกคนบรรยากาศเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งเฮือนเดี๋ยวนี้นี่ ส่วนหลายคนที่มีงบก็คือสิเฮ็ดเฮือนเป็นแบบนี้หมดละ มีงบมีหยังเขาเจ้าสิเฮ็ดเป็น
แม่นเขาเจ้าสิ ยกเรือนแล้วก็ก่อตาราง
ยกพื้นเนาะ ยกพื้นก่อตารางเฮ็ดเป็นเฮือนอยู่ลุ่มแล้วก็ ส่วนหลายสร้างเทิงเขาก็บ่ค่อยอยากอยู่เด้บัดนี้คันเขาเฮ็ดเฮือนอันนี้ล่ะ
แม่น อยู่ลุ่ม
ส่วนหลายเขาสิมักอยู่ลุ่มเพราะว่า
มันเย็น
อากาศมันเย็นแม่นก็อันนี้สิ่งที่ดีเลยอันนี้นี่น่าจะเฮ็ดใหม่ๆที่บ่นี่
แม่นหาเฮ็ดปีนี้แหละ
หากเฮ็ดใหม่ๆเนาะ นี่ทรงเฮือนเก่าๆก็สิเป็นแบบนี้
แม่น
ทางนี้เพิ่นบ่ไปไทยวะ
ลูกหลานไปไทยเบิดคือกัน
อ๋อ
ยังแต่แม่กับพ่อ
โอ้
เพิ่นก็อยู่นานะบ่ค่อยได้อยู่เรือนเห็นบ่
เกือบละหน่อย เกือบละหน่อยคันบ่เฮ็ด YouTube นี่ไปอยู่ได้ไปไทยละ
ได้ไปไทยเบิดอะ
ได้ไปเที่ยวไทยแล้วหน่อย
ก็เรือนเขาเจ้าไปไทยคือกัน ได้เงินมาเฮ็ดเรือน
โอ้
ไปทำงานอยู่ไทย
ถือว่าการไปไทยนี่ก็เป็นทางออกทางหนึ่งเนาะที่เฮ็ดให้มีครอบครัวมีอยู่มีกิน
แม่น
โอ้หลังนี้ก็รู้สึกว่าหรูคือกันอันนี้ก็ฮะ
นี่ก็คือกัน
อันนี้ก็ไปไทย
ไปไทยเบิด
อันนี้เด้
อันนี้ก็ไปไทยคือกัน
อ้าว ไปเบิดบ้านเบิดเมืองสมพอแล้วผู้สาวบ่มี
แม่น
<laughs>
ส่วนคนที่อยู่บ้านมีแต่พ่อกับแม่
เนาะ ส่วนหลายสิมีแต่พ่อกับแม่แล้วก็พ่อแม่เขาเจ้าก็มีแต่ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ที่ชนบทแบบนี้
แม่น
ไปย่างไปก่อน เส้นทางก็สิเปื้อนๆนิดนึงทุกคนเด้ ก็สิบ่ได้ใหญ่หลายดอกมันก็สิน้อยๆเนาะ พอให้มีรถไถไปได้
หลังหนึ่งมีสองหลังที่เรือนงาม
บายดีไปใส่มา
มาแต่ไร่
อ๋อ
แล้วมาแต่ไทย
เห็นบ่ส่วนหลายเขาเจ้าก็สิไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหมดแล้วก็ส่วนหลายก็สิมีเด็กน้อยกระป๊อกกระแป๊กโอ้หลาย
นี่ก็บ่มีคนอยู่
บ่มีว่ะ
แม่น
โอ้แต่เฮือนงามอยู่เด้เอ้ามุงบ่นอนไผหาซั่น
<laughs>
ไผมานอนเนาะบ่นอนสวยเขาติบ่เนาะ น่าจะอยู่บริเวณใกล้ๆเคียงกันเขาเจ้ามานอนลิ้นอย่างประมาณนี้
ปกติอยู่บ้านก็บ่ได้เลาะแบบนี้เดะ
บ่เคยจักเทื่อบ่
แม่นน้องอยู่แต่เรือนเดียว
<laughs>
โดยได้หยังกิน
มาเลยเส้นแซ่บ
นี่ก็เรือน หมู่เรือนบ่าวโต่ย
เงินหมู่ ฮะ บ่าวหยังเกาะ
โต่ย
ซื้อหยังเกาะ
ชื่อโต่ยคือกัน
ซื้อโตย
แม่
โอ้โห
หมู่นี่แหละหมู่อยู่บ้านเขาเจ้าก็ไปอันนั้น
รอบ่ รอบ่
เฮ็ดเวียกอยู่ไทยได้เดือน
มันบ่รอบ่
หรอ
เห็นบ่ซื้อโตยตั้งรอบอกแล้ว
<laughs>
ต้องการแต่คำนี้แหละ <laughs> นี่เบิ่งอันนี้เบิ่งกันนะเฮ็ด
พ่อบ้าน
กินข้าวกินข้าว
โน้ยเอาเลยเส้นแซ่บเส้นแซ่บกินอันเด้อไม่เท่า
โดย เลย
ตำบักหุ่งก็มีนะหั่น
ตำมะฮุ่งก็มีอีกโอ้ยคักคักคัก
<laughs> กินหลายอยู่บ่แม่ตำบักหุ่ง
<laughs>
บ่กินดอก
<laughs> เบิ่งอันน่ะการเฮ็ดใส่อันนี้นี่เขาเจ้าสิเอาอันน่ะเป็นฝากระแตอันนี้มันไม้เหี้ยว่าไม้หยังหรือว่าไม้ไผ่
น่าจะไม้ไผ่
เบิ่งการสาบเขาจะใส่อย่างนั้นหน่อย
อันนี้เขาเจ้าสิใส่ขี้ตมแล้วก็กับขี้ควาย
สองอย่าง
แม่นกับแกบนำบ่จักมีแกบอยู่บ่
บางทีก็ใส่แกบบางทีก็ใส่เฟืองมันบ่ล่ะ
แม่นเฟืองบ่ค่อยเห็นนะ
ว่าแต่ว่าบ่อนอื่นเขาก็ใส่อยู่ได้แต่แถวนี้เป็นบ่อนอ่ะนะ
มีข้าวอยู่
พื้นที่ซุ่มน้ำ
แป้ง
เบิ่งห้อยการน้ำท่วมฮอดพู้นเด้อ
เข้าอ่ะ ใส่
ท่วมฮอดพู้นแล้ว
สองดำสามดำ
ป๊าดท่วมหลายตัวนี่โอ้ตอนนั้นอยู่ใส่หน่อยตอนน้ำท่วม
ไปอยู่น้องไปนอนอยู่นอกทางใหญ่
ไปหาไอรอน
ฮะ
ไปนอนที่ไหนอยู่โน่นทางใหญ่ไปนอนไผ
อยู่บ้านน้องอันมันมีบ้านอีกหลังหนึ่ง
ไปขออาศัยนำเขาเจ้าก่อน
แม่นแล้วก็บางคนก็ไปนอนอยู่ภู
แล้วนำลงก็กลับมา โอ้เขาจะ
ขึ้นไปนอนอยู่ภู
เฮ็ดตูบน้อยเอา
แม่น
นี่มาแล้วทางนั้น
กางเต็นท์นอนชั่วคราว
ยูทูบเบอร์ทางนี้หลายได้ยูทูบเบอร์ทางนี้นะมาแม่มาแม่พี่ได้แม่
มาเลาะบ้าน
มาเลาะบ้าน
พาอ้ายเลามาเลาะบ้าน
นี่ ยูทูบเบอร์ชื่อดังเมือง
สบายดี
บ้านตังลาง
น้องอันพี่น้อง
<laughs> น้องอัน
สิไปรอบ้านบ่นี่
ไปย่างเลาะบ้านหน่อยนึง
อ๋อไปเบิ่ง
บ้านน้อยๆ
หวานหน่อยๆทางนี้กะนั่นคือกันเนาะค่อนข้างว่าเขาเจ้ากะมีแบบใส่แบบเก่าๆอยู่มีหัวมีฟืนมีอย่างไว้กองๆกันไว้แต่ว่าฟืนหลายๆแบบนี้นี่นะส่วนหลายอยู่ทางเหนือสิหลายๆเด้
แม่น บ่
แม่นทางเหนือแฮงหลาย
พอดีก็ตอนเขาจะกินข้าวแล้ว
<laughs> สบายดี กินข้าวกับมันเด้อ
เอาเลย
กินข้าวกับอีสัง
ออมหอยแกงหน่อไม้
ออมหอย แกงหน่อไม้ <laughs> เอาเลยเชิญแซ่บมายังเลาะบ้านลิ้นซื่อๆ
มีบ้านทรงเก่าเดี๋ยวนี้ก็เพื่อนๆเนาะ
ดีแล้วเนาะคนลาวไปใส่มาใส่ก็เอื้อนกันกินข้าว
ก็บ่หลายเนาะบ้าน
โอ้ แมนหมู่บ้านนี่ก็บ่ได้ค่อนข้างว่าบ่ได้ใหญ่หลายดอกแต่ก็ซ้ำๆนี่แหละเนาะ
แม่น
พอสู้กับบ่หน่อยก็เลาะไปเลาะมาแถวนี้แหละเลาะไปเลาะมาจนเบื่อก็คือแต่ว่าบ่ย่างมาแถวนี้ดนละอันนี้แม่นตัวพาหน่อยมาเลาะได้ทุกคนเด้ออยู่เฮือนหลายๆ
ที่จริงบ่ได้เลาะ บ่ได้เลาะ นี่ก็ไม่เฒ่า
<laughs> ใส่
เฮ็ดหยังอยู่เฒ่า
สบายดี
บอกไก่เขาดก
<laughs> พบไก่เขาลกเดี๋ยวมาเบิ่งนี่บัดนึงหน่อยอันนี้นี่สิเป็นอันนั้นบ่สิเป็นคอเป็ดคอไก่เพิ่นบ่
อืม
หน่อยก็ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่หน่อย
เลี้ยงมันก็บ่แพ้นะ
เป็ดไก่สองสามตัวนึงดอกลูกเอ้
เป็นอีสังเป็ดคือว่าหน่อยแท้เดี๋ยวนี้
ย มันเลี้ยงมันมีแต่ตายต้องหันได้อยู่
มันตาย
อ๋อโถ่มึงเป็ดเขาเจ้า 2-3 ตัว
อยู่เรือนก็เลี้ยงบ่ไหล
เห็นว่ามือซอกกินเป็ดนะยากยากเลยทุกคนบ่ฮู้ว่าเป็นหยังมันคือตายวะ
แถวนี้แบบ เลี้ยงเป็ดยากเลี้ยงเป็ดบ่แพ้แถวบ้าน
เนาะ
หรือว่าเราบ่ได้ใช้บ่ได้เอายาแบบกันโรคกันหยังมาให้กินฉีดวัคซีนคือของไอ้ดอนน่ะเลาฉีดวัคซีนเลาฉีดอิหยังบ่ตายบ่เป็นหลายแม่นอยู่บ้านไปเลี้ยง
กา มันจึงอยู่เนาะ ที่จริงพื้นที่แบบนี้นี่เลี้ยงเป็ดนี่คักๆเลยนี่
บ่
แม่นเพราะว่ามีโฮมมีน้ำให้มันลิ้นมีขี้ตมเป็ดมันมักตมๆหน่อยนึงแต่ว่าไก่นี่เด็ดขาดต้องให้มันสะอาดสะอาด
อืม อ๋อ
คันมันเปื้อนแล้วมันสิมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคไข้พวกเป็ดไข่ไก่ไข่อหย่างนี้อันตรายเพราะว่าคันฝนอยากเปียกๆแซะๆนิดนึงนี่ต้องบ่ให้มันออกมาละ
มันมักอยู่ อืม
แต่ว่าอยู่พี่นี่เขาเจ้าก็สิเลี้ยงแบบไก่บ้านเนาะแล้วก็เป็ดเนาะอยู่นี่นี่คอกใหญ่แท้ใหญ่ว่ะแต่เป็ดคือหน่อยเดียวแท้ไม่เฒ่าเอ้ยเป็ดน้อยๆเนาะ
<laughs> เป็ดบ่เดียว ขายเบิดบ่เอื้อจ้อยเลาขาย
มันตาย
มันตาย
ตายอยู่เตาไฟที่
ค้างไว้ยังสิบ่ได้ปล่อยจักเทื่อมันก็ตาย
ตายตอนนั้นจักโต
30ปลายตัว
โอ้บ่แม่นมันเป็นมันตายภาคว่ะ
ป๊อ แบบมันตายห่ามันสิเป็นตายห่า
อ๋อตายห่า
ตายติดเลี่ยนกันหั้นนะ
ซะมันก็เป็นพยาธินี่แหละซะนะ
แม่นมันเป็นพยาธิ
ที่จริงกะคันว่าเป็นอันนี้ก็ควรแบบว่าซักยาไว้
มี วัคซีนซักยาจั่งซี้
แม่น
ยังเป็ดสี่ตัวเท่านั้น
บ่เป็นมันเป็ดสี่โตเนาะแม่เฒ่าเนาะ
ไปรอหาผู้สาวนี่ยากยากเลยแต่ว่าอันนี้เท่าใดสิได้เมียหน่อยฮะ
บ่มี
<laughs> เท่าใดสิได้เมียวะ <laughs>
ว่าได้ก็คือกันบ่ค่อยมีผู้สาว
ส่วนหลายทางใต้นี่อยากว่าครอบครัวหนึ่งนี่มันต้องมีแหละไปคนไปไทยเนาะ
แม่น
เพราะว่า
ก็มีทุกบ้าน
อยู่พี่นี่ส่วนหลายเขตนอกๆเนาะอาจจะห่างไกลเรื่องการศึกษาบางทีก็เขาเจ้าก็
แม่น
มีทางเลือกก็คือไปไทยเงินมันก็ดีเนาะ
บ่อนแบบทำมาหากินก็บ่ค่อยมีบ่อนที่สิเฮ็ดงานหั้นนะ
แม่น
เพราะว่ามีแต่ไร่แต่นาถ้าบ่อนใดที่มีสวนมันแหน่เขาเจ้าก็เลือกเฮ็ดมันช่วยพ่อช่วยแม่นะ
การ อืม
ก็พอได้เขาเจ้าก็บ่ได้ไปไทยแต่ว่าบ้านนอกมันบ่มีภูเดะ
โอ้ อ๋อ
มีแต่ทุ่งนาเฮ็ดนามันก็บ่กุ้มแหล้ว
นี่แหละทุกคนที่เป็นทางเลือกว่าเป็นหยังเขาเจ้าจึงไปไทยเนาะก็คือที่เว้าหั้นแหละบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำ
แม่น
ส่วนหลายก็สิมีแบบเด็กรุ่นเด็กน้อยแบบนี้หรือว่ารุ่นที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก็ประมาณ17-18 ปีก็ไปเบิดละไปไทยมันเนาะพุ่นน่ะเจ็บแท้เจ็บว่าเนาะต่อค่อยๆนึง <laughs>
เลี้ยงงัวบ่
แน่
นี่ก็สิสุดแล้วแหละบัดนี้ก็เป็นร้าน
สุดแล้วก็แล้วไป
ขายของ
อันนี้ก็สิเป็นร้านขายเครื่อง
ก็คือ
ทั่วไปเนาะโอ้มีข้าวเปียกมีเฝออีกวะนี่
มีเผลอนำ
ถ้วยเท่าใดฮะ
น่าจะถ้วยละ15,000มั้ง
อ๋อโอ้ราคาก็สูสีอยู่นอกอยู่เด้อ
เออน้องบ่เคยมากินจักเทื่อ
อ้าว <laughs>
<laughs> ขายเผลออยู่บ่ถ้วยเท่าไหร่
อ๋อถ้วย 15เนาะ
15,000 มื้ออื่นติคันบางก็มากิน
มากินวะเออแล้วบอนอันนะซุกกับบอนซุกไปไทยอะไรกินแต่เรืออยู่ไส
<laughs> ยังอยู่นอกพุ่น
ว่ะ
อยู่อันนั้น
คือเห็นอันนะ
บ้านคำบอน
คือเห็นซุกไปทางไหนวะเนาะ
ขี่รถไปทางนี้แหละขี่รถอีแตนไปตอนนั้น
อ๋อ
เอาเครื่องไปแจกเด็กน้อย
รถธรรมดาก็บ่ได้วะ
รถธรรมดาก็ไปได้แต่ว่าทางช่วงนี้ยากแฮงอีหลี บืนแต่ถ้าจะมักซ้ายด้วยก็ไปได้
แต่ว่าอันนี้เนาะที่เป็นห้านขายเครื่องเขาเจ้าก็สิเป็นประมาณนี้แหละทุกคน
แต่ม่วน
มีขายขนมขายหยังทั่วไปนี่แหละเนาะไว้ให้เด็กน้อยเนี่ยมา ได้ซื้อกิน
อืม ตัวน้อยก็ มันบ่ได้ข้ามมันข้ามไปยากเด้บ้าน มันไปซื้อของ ซื้อแต่อยู่นี่แหละอยู่บ้าน
ป้าเบิ่งหมูหั่น
เลี้ยง
<laughs> เอ็ดเลดดีขนาดเลย
เป็นตา <laughs> อ้วนดีขนาดเนาะ
อุกปุกดีขนาด โอ้
ตอนนั้นแบบ
ไ
บ้านเขาเจ้าก็บ่ค่อยได้เลี้ยงแบบ
ก่เป็ดเริ่มเสียเริ่มหมดละทุกคนเอ้ยอันไหนก็สิหมดละ
จริงๆจังๆแม่น
มีแต่งัวนี่แหละตุ้ยดีนี่นะ
เลี้ยงบ่ค่อยแพ้
งัวตัวไหนก็ตุ้ยตุ้ยงัวนี่เด้
แบบเป็ดไก่หมูหมาน่ะมันมักสายหา
เป็ดตี แต่ ว่างัวนี่คือสิแพ้ดีที่บ่เบิ่งมันเต็มดีนะ
งัวก็มีอยู่
ฮะ
คนก็มักเลี้ยงอยู่งัวอยู่บ้าน
หน่อยก็มีว่ะ
น้องบ่ได้เลี้ยงนะ
อ้าวอันใดก็บ่ได้เฮ็ดแท้ล่ะ
เลี้ยงแต่ควายตัวหนึ่ง
<laughs> เอออยู่อันนั้นวะข้างไว้อันน่ะ
อืม
ส่วนนั้นวะ กะที่จริงกะบ้านกะบ่ได้ใหญ่หลายทุกคนเฮือนกะสิเป็นประมาณนี้แหละอันนี้แม่นอันน่ะเฮือนไผนี่
เรือนหลังสุดท้าย อันนี้เรือน
อันนี้เฮือนไผ
เขาเจ้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยคือกัน
อีกละ <laughs> ที่จริง
เจ้าของอยู่ไทย
รายได้เขาก็หลายอยู่เด้เนาะส่วนหลายนี่คนที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยนี่ละแม่น ตอนเขาเจ้ายังหาได้นะทุกคนเขาเจ้าก็สิหาแล้วก็มาสร้างเฮือนมาสร้างหอสร้างเฮือนสร้างทรัพย์สินตัวเองให้อยู่ฝั่งลาวพี่
แม่น
หลังจากที่เขาเจ้าพอละ
แม่น พอแล้ว <laughs>
เฮ็ดเวียกเมื่อยละเขาเจ้าก็จึงกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเนาะหลายๆท่านมี
แล้วก็ให้ลูกให้หลานไปไทยคือนี่ว่าหรือว่าจั่งใด
แม่น ลูกให้ลูกหลานไปไทยอีก หลายๆท่านได้บอกว่าไปเที่ยวเป็นการเที่ยวการมีความสุขแบบชั่วคราวความสุขที่ยั่งยืนที่สุดก็คืออยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่า
แม่น
อันนี้รู้สึกว่า ใช้ได้อีหลี แล้วก็หลายคนก็เป็นแนวนี้ส่วนหลายวัยเกษียณเขาเจ้าก็สิมาอยู่หออยู่เฮือนแล้วก็มาใช้ชีวิตตามแบบวิถีชีวิตคนลาวคือเก่าบ่ว่าสิเป็นการไปไร่ไปนาไปสวน ปลูกผักปลูกมีอันนี้ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งเนาะเวลาไปอยู่
แม่น
ไทยเนาะตัวเชื่อว่าเขาเจ้าก็สิมีความคิดฮอดบ้าน มีความคิดฮอดบ้านแต่ก็ต้องจำใจในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะเพื่อให้มีรายได้เข้ามาครอบครัว เนาะ
แม่น
อันนี้ก็ถือว่าสุดส่ำนี้แหละทุกคนเพราะว่า บ้านก็มืดแล้วบ่ได้หลายส่ำนี้แหละอันหมู่บ้านฝั่งนั้นแม่นอันบ้านหยังก็ลืมละ
อันนั้นบ้านนาขาม
บ้านนาขามเนาะ
บ้านนาขาม
นี่อยู่ฝั่งนั้นก็สิเป็นประมาณนี้เราก็สามารถขี่เรือไปมาไปมาได้แต่ว่าสังเกตเบิ่งอยู่ฝั่งนี้นี่เขาเจ้าบ่ค่อยอันนั้นเนาะ บ่ค่อยหาปลา
แม่น
แต่ก็
ปลามันหายาก บ่ค่อยมีหาแถวนี้
เฮ้ยเอาไปมันก็ต้องมีแหละแต่ว่าบัดไปกงกันข้ามบัดไปทางปักซันทางอย่างนี้เขาเจ้าสิมีการดักปลาอย่างหลายหลายทั้งเหนือแห้งคักอันน่ะอยู่ตามน้ำแล้วนี่นะเต็มแต่กระตุกน้ำ
<laughs> มันก็มีบางบ่อน
แท้ ปาน
ที่คือแถวนี้นี่บ้านอันนั้นแถวโขงหั้นน้ำคลองเขาเจ้าสิหาปลาเป็นอาชีพหั้นนะ
ขี้เหงื่อ อืม อ
ปืลาสิหลายแต่นี่นี่เขาเจ้าหาแต่เฉพาะกินแต่คนส่วนหลายหั้นแถวบ้านก็มีอยู่ผู้หนึ่งที่แบบมักหามักหยังนี้นะ
ม ได้กินตลอดบ่ล่ะ
แม่นได้กินตลอดนะมีคนหนึ่ง
แหน่ เขาหาเขาก็ได้กินก็
แม่น
<laughs> แต่ว่าอยู่พี่นี่เวลาหามากะคันสิไปขายเครื่องขายของก็ต้องเข้าเมืองไปขายคือเก่าเนาะ
แม่น
เพราะว่าอยู่นี่นี่บ่มีตลาดแม่นบ่หรือว่ามีอยู่ว่าอยู่ไสอยู่ฝั่งนั้นติบ่
แม่น มีอยู่ฝั่งนั้นตลาดวันศุกร์ตลาดนัด
วันศุกร์
มีแต่วันศุกร์อย่างเดียว
เดี๋ยวโอ้ยวันศุกร์เขาเปิดตอนใด
ประมาณก็แต่ดึกๆหั้นแหละตอนเช้า
ตอนเช้าๆแล้วก็แล้ว
แม่น
โอเคเดี๋ยววันศุกร์เข้าไปเนาะ
โดย
โอเคทุกคน
จะพาไปเลาะ
กะสิมีแต่ส่ำนี้แหละทุกคนการมาเที่ยวหมู่บ้านเนาะมานำเบาหน่อยก็ถือว่าฮู้หลายอย่างเป็นอย่างคนที่อยู่ฝั่งใต้เขาไปทางไทยก็น่าจะเหตุผลตามที่เฮาเว้านี่แหละทุกคน
แม่น แม่น
เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิมีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาในคลิปต่อไปเนาะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องหน่อยเบาลาวเด้อ
แม่นพี่น้อง ฝากแหน่เด้อพี่น้อง
ฝากแน่เอาสำหรับคลิปนี้
เจอกันคลิปหน้า
สิขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเนาะ
เบลียเสียงสโรหาเอียเจ้าเบลียหรือสาแหมบาเบลียเหมือนลาเกยองฝากเสียงเติมยอทั่วยืมมอนอันก่อนกำหมูอีทั่วยืมแขวงเมื่อแรงย่อยหำยังดีแน่ รงอมมองเรียงเล่าอากาแฮมออรตายลาสอกาตรเลยเด่นเปยอรยอเด่นคาสราแฮมรังลำดังแฮมเปลดองอุรเกเนอรตายเด่นเบอสรเองบาสรเมื่อมลุน เบือนบืบแล้วก็นึมอมมาปากมองมอนยีตายีจูปาล เดืองแหมโอ้ยบาแตงแนว อำเกยลงก้นน้ำอมลาจูสางจูสามรอมบาอีแหม อันตรเนมก้นโรคเหมือนตาย ฮรลอเติมจีครอสรลายจีกายดีแล้วแหมแก้วกุนกรา สัญญาอากีหากแม่น เสียงแคนโอจีครอกัน